เป็นโรคนู่นโรคนี้ไหมก็ไม่เป็น คือผมไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร พอเป็นตัวนี้ขึ้นมาเท่านั้นเองครั้งแรกเลยที่เข้าโรงพยาบาลเปิดธุรกิจส่วนตัวก็ยี่สิบกว่าปีเพิ่งเป็นเมื่อวันอาทิตย์จากที่ เปิดประตู อาคารพาณิชย์ ผลักขึ้นอย่างเงี้ย แล้วทีนี้จังหวะที่เราลุกขึ้นอ่ะ ถึงครึ่งหนึ่ง จะขึ้นไปไม่ไหว แต่ทีนี้ยังเข้าออฟฟิศไม่ได้ก็ต้องผลักขึ้นไปอีกยิ่งเป็นกันใหญ่แล้วทีนี้ผมก็เปิดประตูเข้าไปก็นั่งกับที่เลยพอนั่งลงไปมันก็เส้นตรงหน้าขาเนี่ยเต้นดุกดิกดุกดิกขนาดนั้นอ่ะรู้สึกเลยแล้วทีนี้พอลุกขึ้นก็ หน้าตาเนี่ยเหงื่อออกเย็นทั้งตัวเลย กล้ามเนื้อช่วยตัวเองไม่ได้ต้องหาอะไรพยุงอยู่ตลอด คว้าเก้าอี้คานไปอย่างเงี้ย นั่งนั่งแบบปกติอย่างเงี้ย คือปวดอ่ะปวดปวดมากเลยนะน้ำตาไหลเลยล่ะจะขึ้นไปทำงานก็ขึ้นไม่ได้จะนั่งตัวนี้ก็ไม่ไหวไปถึงโรงพยาบาลก็รักษาเบื้องต้นให้ก็กลับมาบ้าน ตื่นเช้ามาก็ ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง อยู่นั่นประมาณ สองสาม วันก็มานี่ ตรวจตรวจทุกอย่างเลยก็ทุกขั้นตอน แต่ก็ไม่ดีขึ้นก็ลูกก็เลยปรึกษากันว่าให้มาทางนี้อีกทีหนึ่งเฉพาะทางไปเลยเป็นโรคนู่นโรคนี้ไหมก็ไม่เป็น คือผมไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรแล้วทีนี้ผมก็ไม่เคยว่าจะเป็นแบบนี้มั่นใจกับตัวเองว่าคงไม่เป็นไรอย่างเงี้ยพอเป็นตัวนี้ขึ้นมาทำเองครั้งแรกเลยที่เข้าโรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์ทรมานมานะโอ้ย นอนพลิกไม่ได้เลยล่ะครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่เจอแบบนี้ เขาดูฟิล์มเบื้องต้นอ่ะ แล้วทีนี้เขาก็ บอกเลยว่า เป็นโรคนี้โรคเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หนึ่งทุ่มผ่าตัด เคสพิเศษว่าเงี้ยดีแล้วที่มาพบหมอ หมอสั่งให้ให้ผ่าตัดตอนนั้นเลย <laughs> ไม่กลัว รู้สึกธรรมดาเลย เพราะยังไงก็เชื่อหมอเข้าไปหนึ่งทุ่มแล้วลงมานอนบนเตียงห้าทุ่ม เหมือนเรานอนธรรมดาปวดเปิดไม่มีไม่เจ็บคิดอีกทีหนึ่งเหมือนเหมือนเราดูหนังอ่ะผีเข้าน่ะพอตื่นขึ้นมาแล้วหนูมันอยู่นี่ได้ไงลักษณะอย่างนั้นอ่ะที่เราเห็นเล่นๆกันอ่ะอาการของผมเรื่องจริงแต่ไม่ใช่ผีเข้าแต่มันจริงๆมันมันได้เกิดใหม่จริงๆตอนนั้นมันมันคิดต่างๆนานาทุกเรื่องเลยนะความรับผิดชอบหลายๆอย่าง ก็เลยคิดไปหมดทุกเรื่องแล้วทีนี้พอมันหายอย่างนี้เข้ารูปปกติทุกอย่างมันก็เลยก็ก็สบายใจ แล้วก็แนะนำให้คนที่ คนที่กลัวอย่ากลัวเลยเฉพาะทางคำว่าเฉพาะทางเนี่ยก็เห็นปั๊บผมก็รู้ว่าแบบนี้ดีที่สุด
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.